ขออยู่ในชีวิตกำลังอินเลยค่ะ และล่าสุดเราจะได้ดูฝนดาวตกจากต้นกำเนิดของดาวหางฮัลเลย์โอ้ยโรแมนติกสุดๆ ด้วยความที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเขาออกมาบอกว่าในช่วง4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 21 ไปจนถึงรุ่งเช้าวันที่ 22 ตุลาคมนี้ จะมีฝนดาวตกโอไรออนิดที่มีต้นกำเนิดจากดาวหางฮัลเลย์คือเราตั้งตารอดูมาก ขอเล่าก่อนว่าฝนดาวตกโอไรออนิดเขาเกิดจากการที่โลกเนี่ยเคลื่อนที่ตัดผ่านเส้นทางการโคจรของดาวหางฮัลเลย์ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเขาก็ดึงเอาเศษหินเศษฝุ่นของดาวหางฮัลเลย์ที่ระหว่างการโคจรอยู่ ถูกดึงเข้าไปอยู่ในชั้นบรรยากาศ จึงเกิดการเผาไหม้เป็นดาวตกโอไรออนิดเห็นเป็นแสงวบวาบคล้ายๆลูกไฟพุ่งกระจายตัวออกมาในกลุ่มดาวในพาน เขาจะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียว จะมีอัตราการตกสูงสุดเฉลี่ย 20 ดวงต่อชั่วโมง วิธีการสังเกตง่ายๆจูงมือคนที่เรารัก เอ้ย ไปดูฝนดาวตกกันด้วยตาเปล่า เลือกสถานที่ปราศจากแสงรบกวน จะทำให้เราเห็นฝนดาวตกได้ชัดเจนมากขึ้น แต่หากใครรอดูดาวหางฮัลเล่ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของฝนดาวตกนี้ จากการคำนวณเลยนะคะ อีกนานค่ะ มีการคาดการณ์ว่าดาวหางจะโคจรเฉียดดวงอาทิตย์อีกครั้งในปีพศ 2604 ก็อีก 38 ปีข้างหน้าเลย ฉะนั้นฝนดาวตกครั้งนี้ห้ามพลาด ขออยู่ในชีวิตที่เหลือ พอ